ว่าอะไรกันอยาก
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพครับ
ซื้อมาใหม่ บ่มีแน่เก่า
ผู้ได้ประจมแต่เสาแต่เสี้ยวเนี่ย โอ้ยสวัสดีครับนายแม่สวัสดีตอนเช้า
เก่าเด้ ซื้อหลายๆอ้าวมาหยังแต่เดือกแต่เดือนแท้
เอาซ่องตั้งแต่แม่พาตื่นแต่เช้าเนาะ
เอาตื่นแต่เช้ากูก็ลุกขึ้นมากินนม
บ่อะไรยังต่อ
ออกกำลังกายไปตัว
ป้าด
มื้อนี้ลมไปมีหนาวกันเนาะ
ป้าดพี่น้องลมวีวีตัวนี้ลมว่อยๆตัวนี้
เออ
มืดค่ำมืด
อากาศแนวนี้มันบ่แม่นแล้ว
โอ้ยพี่น้องบังเอาได้
มันบ่ได้มีแดดเนาะ
บ่ทันมีแดดอะไร
เก็บออกมาอันใดเป็นผักเป็นอันหนึ่งมันบ่ได้สะดวก
พี่น้องอากาศตอนนี้หนาวเลยพี่น้องเอ้ย
หนาวเย็นบ่อยๆ
หนาวเย็นว่อยๆฝนลง นี่
เขาเจ้าว่า26จังหวัด26จังหวัด
บริเวณ77เนาะ26นี่ครับ
คือว่าใส่น้ำ
อากาศตอนนี้โอ้ยเย็นหนาว
ก็ใส่ซึ่งหนึ่งป่าก็ใส่อีกซึ่งหนึ่ง ก็หนึ่งก็ได้เลย เออ ป่าก็ใส่ซึ่งหนึ่ง
อย่างสีล่าง ตู้เย็นมาเนี่ย
บ่สิหาผักไปเลยไป
โอ้ยพักกันแม่ป้าเลย
เดี๋ยวนี้เรารุ่นใหม่แล้วรุ่นเก่ามันเหมือนแล้ว
อันนี้
โอ้ยเนาะป้าจะสาวเสียตอนเช้าทุกตอนเช้านายแม่ต้องออกกำลังกายบ่
ใช่ใช่ใช่
แล้วดื่มนมกี่โมง
ค่อยกะสิย่างเลาะเฮียนนี่แหละ
ดื่มนมกี่โมง
6 โมง 7 โมง 6 โมงเช้าไปหา7 โมง
อัปเดตนะอัปเดตนะตอนนี้
ฮะ
อัปเดตอาการด้วยตอนนี้
อัปเดตอาการเมื่อวานกลับไป หาหมอก็รู้สึกว่า
ครับ เออ
ดีขึ้นอยู่
ครับ
ดีขึ้นประมาณนึงอะละ
ครับ
แต่ว่ากะยังการันตีว่าได้ว่าหาย
ตอนนี้ไม่ต้องให้ไฟประคองแล้วมั้
บ่
ไม่ต้องมีประคองแล้วปากฟาวเนี่ย
นะ ปากเปล่าก็หายไปแล้ว
มือ
มือก็เหลือข้างนี้ข้างขวากับขาข้างขวา
แล้วส่วนเอวส่วน
ข้างซ้ายคือหายไปแล้วแต่ว่าส่วนเอวนี่ยังเหลืออยู่นี่
ตุ๊ดตุ๊ดยังมีตุ๊ดตุ๊ดอยู่บ่
แม่น คันเฮาออกกำลังไปโดนๆแน่มันก็เมื่อยบัดนี้มันก็เป็นท่อมองหลังเนี่ย
ครับ
นี่มองมาก
แต่บ่มีไผประคองบ่แต่เอ็ดฟุบฟัดขึ้นแต่ก่อนมาได้บ่แม่ต้องค่อยๆระวังเองอ่ะ
เออ แม่น ค่อยๆระวังลางเที่ยเฮานอนเฮาลุกขึ้นลางเที่ยก็ยกขาขึ้นแล้วเฮาก็ลุกขึ้นลุกขึ้นเอาเองคือเจ้าของ
หวยระวังเด้ ครับ
ลืมข้าวไปนะลืมข้าวว่าเจ้าของบ่ปวดเอว
โอ้ย มันก็ตุ๊ดๆเจินวะ
เออ
แต่นั่งดนๆนี่บ่ได้มันเลยบ่แม่นั่งดนๆนี่ปวดบ่ยังปวดคือเก่าบ่
โอ้ คันนั่ง 2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนี่มันก็รู้สึกว่าเมื่อยล้า
เอ้าแล้วตอนนั่งไปด้วยซะ
ปวด ปวดเมื่อยล้าเฮาก็
ตอนนั่งไปถ่ายหนังมึงเป็นจังได
โอ้ย
รู้สึกเป็นจังได
ตอนไปก็ยังไคอยู่ดอกตอนมานี่ที่สาม มานอนอยู่3 มื้อเนาะ
เอาคือวางซั่น
3 มื้อจนว่า คิดว่าโอ้ย บ่แม่นมันสิคืนชีพอันสภาพเก่าแล้วบ่
ไปยังว่า
บ่แม่นแวมไพร์
อันนี้ก็ว่าออกไป
มานอนอยู่3 มื้อแหม
เออ
นอนอยู่3 มื้อมื้อที่สี่ยังค่อยไข้แหมยังค่อย
เออ อื
รู้สึกว่าดีขึ้น
ม
แข็งแรง ไข้แน่กอเก่าก็หมายถึงว่า ไปเมื่อวานนี่ FC บักหลาย
เอามี FC ของเขาอยู่ติ
ไป โอ้ย มีแต่ FC นั่งถ่าแตกบึ้มบึ้มอยู่หั่น
แต่มาผิดว่าบางแสนอยู่
นั่งถ่าย้อนหยังมาที่นั่งถ่าหมอรอคิวไหม
อื มอันนี้ว่าเขาลืมไปแล้วยังมี FC ของเขาอยู่ที่เบิ่งเอากีมาให้เบิ่ง
เอา รอคิวรอคิวย้อนหยัง
ลองถือไปด้วย เราคิวย้อนหยังเราดูคนหลายนี่เรื่องหลาย
รอคิวย้อนคนหลาย คนหลายนี่เพราะอะไรเพราะเขาเห็นนี่ เพิ่นเห็นแม่สุภาพ เห็นแม่สุภาพไป แล้วก็เบิ่งในคลิปนี่แหละนี่เวลาถ่ายคลิปจังซี่เขาจะสิดูตลอด หมู่บ้านนี่ซุ่มใหม่มากกะหลาย
เออหนากับผู้ใหญ่ลูกตึงคือกันแล้วเด้เนี่ย
<laughs> เทิงอัน
อีหลีแหละ
เทิง FC บ่แม่น FC ธรรมดาเด้พี่น้อง พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็มาหลายรูปเด้หมู่บ้านนี่
อ่า
พระเพิ่นก็เป็นคนคือกันเนาะ
เขาอันนี้ก็ว่าไป โอ้
<laughs> พระเพิ่นก็เป็นคนคือกันเพิ่นก็มาแบบเพิ่นก็ปวดหลังปวดเอวมีหลายๆโรคกันล่ะ
ย อืม
บ่ว่าสิเป็นปวดหลังปวดขาแล้วก็ เป็นมะหลอกมะเร็งมีหมด
ครับ
จะมารักษาที่นั่นที่เดียว
คือดีแท้
บัดนี้รักษานี่เพิ่นบ่ได้ว่าตรวจภายในอีหยังเด้ เพิ่นจะแค่
เพิ่นจะ
ฝังเข็ม
หมอเทวดาตัวนี้
หมอเทวดา หมอกับผู้น้อยๆจอยๆออดรอดแอดแลดผู้น้อยหมอก็ได้
เอ๊ะอย่างนั้นนะ
เอาเถอะนึง
เอาไว้ท่านหนึ่ง
อันหนึ่งคือออกไม้หมดมะเขือคือออกไม้หมดเลย
อันใดมันเป็น เฮาใส่ซึ่งหนึ่งเลย
คือออกไม้หมด
จะหนึ่งหมดเลย
ไม่ยังมีอีกแล้วนะออกไม้หมดเลยดีกว่าปล่อยไว้หลายวัน ออกมาหมดเลย
อันไหนมันเป็นตะหนึ่งกันหนึ่งโลด
สุดไปตั้งตัว
อันไหนเป็นตะสุกสู้เฮาก็หนึ่งใส่ก้อนเฮาก็กินกับป่นกับแก้วก็ได้ปลาทูมีกับป่นไปจ้ะป่นปลาหนึ่งผักไปซั่นตัวหนึ่งปลานำหลายคนเฮ็ดกินสู้กันกินตัว
อื ม ยังมีพี่น้องปองไปมี FC ทักทายมาถามไทยบ่มื้อนี้ยังมีบ่
เอ้าอัน มื้อวานพ่อจ๋าแม่จ๋าเพิ่นก็
อืม
มาจากทางอุดร
ทางอุดร
เพิ่นก็ เกษียณแล้วล่ะเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ตำแหน่งข้าราชการเทิงผัวเทิงเมียเมียเป็นทหารผัวเป็นนายตำรวจ <coughs> เป็นหมอเป็นโอ้หลายหลาย
อืม ข้าราชการติ อืม ป๊าด คือดีแท้ อื ม
บัดนี้เพิ่นก็มาทักทายเพิ่นก็ว่าเห็น บ่ก็สิมานี่เพิ่นมาเทิงผัวเทิงเมียได้มื้อวานนี่
ครับ
มานั่งคุยกันอยู่หม้องเต็นท์นั่นล่ะหม้องอาหารเพิ่นเลี้ยงมีโรงทานซุมื้อ
อืม
ข้าวปุ้นข้าวปาดคุณแม่ก็ไปซิมนำเพิ่นอยู่
อ้าวคือหนาวเลยบัดนี้
ติวหนึ่งนี่ล่ะ
กินได้เหรอติ
กินได้เลย
ปลาแดกกินได้เหรอติ
ปลาแดกปลาดากก็กินได้เบิดแล้วล่ะ
แต่ต้องสุกมั้เดี๋ยวนี้บ่กินดิบคือแต่ก่อนแล้วบ่
แม่น แม่น เพราะว่าปลาแดกโตนี่มันจะสุกแล้ว
ไฟแดกประดา
บ่เป็นหยังบ่ได้กินปลาแดกบองดิบเด้ กินแต่ปลาแดกที่ว่าเป็นขวดต้มแล้วเราก็ใส่อาหารปรุงอาหาร บัดนี้เพิ่นก็เว้าเรื่องว่าก็สิได้มานี่ก็เบิ่งคลิปคุณแม่สุภาพ
ตอน ครับ
เบิ่งคลิปคุณแม่แล้วก็โอ้ผมเห็นแล้วผมประทับใจเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ผมก็เลยอยากมาเพราะว่าเราปวดหลังตรงนี้คือกัน ถามอาการแล้วคุณพ่อเป็นจั่งใดว่าปวดหลังปวดหลังแล้วก็อยากมาคือคุณแม่นี่แหละอยากมารักษาอยากมาให้หมอเพิ่นตรวจ
ครับ
ว่าเป็นแบบใดจั่งใด
โอ้
เราก็ปวดมาโดนเหรอ
คือโดนบ่เนี่ย ผู้ใดเฮ็ดให้ มันผู้ใดเฮ็ดให้นะ ยังขึ้นเขามาคือผ่านมา โอ้ย
นั่นนี่เพิ่นก็ มามื้อแรก
ครับ
ตรวจใกล้ๆคิวกันกับแม่สุภาพแล้วตรวจก่อนคิว คุณแม่สุภาพเมื่อวาน38คิวที่38
ว้าคนหลายดีอ้าววันนี้อัปเดตแต่ พี่น้องป้องไป ห่วงใยก็มีบางคนก็ถามไทยวันนี้สรุปแล้วตอนนี้จักเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ตอนเนี้ย
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อประมาณ ตีให้สัก 80% ซะ
อีก2%เอาไว้ใส่
ฮะอีกเศร้านั่นค่อยล่อไป เรื่อยๆก่อน
เออ มันก็สิบ่เต็มร้อยหรอกเพราะว่าเฮากับผู้เฒ่าผู้หยังน่ะเนาะสิให้เต็มร้อยก็บ่ได้หรอกเอาจัก 120 ซะ
โอ้ ยผู้เฒ่าเนาะ
120ได้บ่
บัดยาม ตะกี้มันก็สะสมมาหลายปี
แม่น
ก็บ่เฮ็ดบ่เป็นบ่หยังจักนำบ้านนำเมืองเพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
บัดมาเป็นแล้วก็สิระยะ2เดือนเนาะก็สิให้มันเซาปุ๊บปั๊บนี่มันถือว่าดีแล้วเด้นี่2เดือนนี่
แม่น 2 เดือน ตอนแรกว่ามันใช่ไหมว่ามันสิกลับไปว่าสิได้จี้แล้ว
ว่าสิกลับไปบ้านเก่าพุ่น
ว่าสิได้ไปจี้เจ้า
ว่าสิกลับไปบ้านเก่าพุ่นเด้
ไป
เบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อพี่น้อง
แม่น
ผู้ใดเพิ่นก็เบิ่งได้ล่ะเพิ่นก็เห็น
ข่อยก็
ผู้ใดเพิ่นก็เห็นเพิ่นว่าคลิปย้อนหลังโอ้
จนตาเหลือนเบิด
เบิ่งคุณแม่สุภาพตาจนว่าลอยมาแล้ว
ตาลอยดีแล้ว
นุ่มโตเฮ็ดแม่ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังจะว่าน้ำตาออกไหม
จนตาเหลือนต้องไปเบิ่งข่อยก็เห็นแต่ว่ามัน
เบิ่งน้ำตาจนออกไหมเบิ่งเจ้าของคลิปเจ้าของ
2 เดือนเนาะกลับไปเบิ่งในพี่น้องเด้อ
ขนาด2เดือนได้ซ้ำนี่เนาะเฮาแข็งแรงซ้ำนี่ก็บ่ถือว่าธรรมดาเด้
แม่นโอ้ย จนตาเหลือน
ไปบ่ได้เข้าห้องน้ำบ่ได้ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้กินข้าวก็บ่อยากเอาหยังมาให้กินก็มีแต่เหือบ่อยากเหือบ่อยากจังซี่แหม
โอ้สุดยอดสุดยอด เอาพี่น้องครับตอนนี้ผู้ใดอยู่น้ำดูแลนะเพื่อนสาวครับอันไทยครับ
เพื่อนสาวกับ
ครับ แขกหลอดเนี่ยแขกไอเดือนบ่
แขกหลอด ก็อยู่ดูแลกันไปล่ะมีหยังก็เฮ็ดมาให้แม่กิน
กับ บ่มีหยังเป็นตาห่วงปานใดหรอกมั้งก็คือของน้ำของนายเองได้แล้วว่าคุมื้อนี้
ยามมื้อแลงก็เข้าห้องน้ำได้แล้วเข้าห้องน้ำช่วยเหลือตัวเองได้อาบน้ำอาบในช่วยเหลือแต่งตัว
เนาะ แต่อย่าพูดปัดได้แม่เจ้าอย่าหลงสาวเด้
ลางเที่ยหลงสาว ลางเที่ยหลงสาวย่างไปตกร่องบึบตกร่องบึบ
ระวังในอันตรายนะแม่
ลางเที่ยเฮ้อเอ้ากูเป็นอยู่ตัวนี้วะเนี่ย
มันหักมันเฮิกมันได้จะดูเจ้าของมันได้คือตะกอนอะไร
ว่าแม่นเจ้าของบ่เป็นจังซี่แม่ลางเที่ยแม่เอ้า
ครับ ครับ
หลงสาวเจ้าของ
พวกผมก็ช่วงนี้ว่างดูถ้าว่างก็จะจังมา บ่ถึงมาก็ถึงบังอันนั่นแหละถึงบังคับมานั่นแหละ
เออก็มานั่นล่ะก็มาอยู่มากินมาแบบ
เออบ่หยอกซื่อหรอก โอ้เบิ่งแม่เจ้าของสิมาเบิ่งไผ
นอนมาซอยแม่อยู่นี่บ่เป็นหยังดอกดูแล
เออ เออบอกว่าเบิ่งแม่สิมาเบิ่งไผ
เฮ็ดคลิปเฮ็ดเคิบอยู่นี่ล่ะซอยแม่ไป
เอาเอาเอาอัปเดตแล้ววันนี้บ่ต้องห่วงเนาะเอา
เออ
สู้ๆออกกำลังกายเนาะปิดคลิปนะ
โอ้ยเหลือตุนพักฮะ
ปิดคลิปก่อน
เอาพี่น้องคลิปนี้ตอนเช้าเนาะอัปเดตตอนเช้าคือตื่นมาคุณแม่ทำอะไรบ้าง
อ่า อืมครับ
เฮ็ดหยังใดแน่
ครับ
แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมากับประมาณจะ6 โมงคือตื่นเช้าขึ้นมา
อืม
ประจำวันเนาะคือ6
ครับ
โมงเช้าตื่นขึ้นมาคุณนายแม่ก็จะไปเสียบหม้อน้ำส่งนมกิน
ครับ
เออบัดนี้7 โมงเช้าคุณนายแม่ก็จะอาบน้ำตอนเช้า
ครับ เดี๋ยวโปรดติดตามมื้อนี้ว่าสิมีกิจกรรมหยังถ้าบ่มีฝนฟ้าเดี๋ยวถ้าเบิ่ง
เออ
อ่ะบ๊ายบาย
คันบ่มีฝนก็แล้วไป
ครับผม
ก็จะไปคือเก่าหั่นล่ะ
จังว่ากันจังเบิ่งว่าสิมีหยัง
จังว่ากันคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าเฮาจังเบิ่งกันใหม่
เอานี่
โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม
โม่แต่ พันนะ
พันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องครัวลำเพลินคุณนายแม่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บาย